โอเคอ่ะคุณอิง
จ้ะ
โบใหญ่มาก
เออ
เอ
ค่ะคุณวันเกิดที่ผ่านม
ครบรอบสาม
อ
า
สิบใช่ไหม
สามสิบขวบใช่ไฮโซโบใหญ่
เออ
เออในสามปีแรกเป็นยังไงบ้างครับคุณ
<laughs>
อุ้ยจริงๆจะบอกว่า ไม่รู้สึกต่างขนาดนั้นนะคะจริงๆรู้สึกว่าแบบเฮ้ยเรายังแบบ
เออ
เหมือนเดิมเลยทุกๆปีอะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยแบบเอาจริงๆก็ตกใจนิดนึงเหมือนกันแต่ว่า ความจริงก็คือความจริงอะไรเงี้ยเออสามสิบก็สามสิบอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าแบบเป็นวัยที่คิดว่าคงต้องแบบเติบโตในหลายๆเรื่องมาก
เออ
เออ
ขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็เตรียมพร้อมค่ะ
อืมเขาบอกว่าวัยเลขสามเป็นวัยที่แซ่บที่สุดเรื่องจริงไหม
สามสิบยังแจ๋วเนาะ
เออ
ครับคุณ
อ่ะวันนั้นน่ะที่เราไปงาน Netflix กับวีแล้วก็ก้อยอะไรอย่างเงี้ยเราเดินกันสามคนใช่ไหมคะวันนั้นเนี่ยอิงกับวีก้อยก็มองหน้ากันแล้วแบบพวกเราเนี่ยมันเป็นแก๊งสามสิบนี่หว่าอะไรอย่างงี้
เออ
เออ
เพราะว่าพี่ๆคนอื่นเขาก็จะแบบเดินด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีแบบน้องๆอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแล้วก็เราก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ย
เออ
ก็ไม่แย่นะแบบเราเราวัยนี้เราก็รู้สึกว่าแบบเราก็สวยในแบบแบบที่รู้แล้วว่าแบบเฮ้ยเราเราเหมาะกับอะไรแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยค่ะรู้ว่าแบบว่าเออเราประมาณไหนถึงจะแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม เอออย่างปีนี้เราฉลองสามสิบยิ่งใหญ่ไหมพี่
ก็ก็มีทำโครงการเอ่อเหมือนเป็น ซี เอส อาร์ ค่ะก็เหมือนขายเสื้อแล้วก็เอาเอาเงินเนี่ยไปเอ่อบริจาคเป็นเครื่องดนตรีให้กับเด็กๆค่ะใช่ค่ะก็มีทำร่วมกับแฟนคลับค่ะเพราะว่าทุกๆปีเนี่ยแฟนคลับเขาจะเหมือนทำโปรเจกต์ให้เราตามตามที่ต่างๆอะไรเงี้ยแบบขึ้นป้ายขึ้นตุ๊กๆขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าแบบว่าอยากให้เขาเอาเงินมาทำประโยชน์กับเรามากกว่าแบบว่าเออไปช่วยน้องๆกันอะไรเงี้ยค่ะให้น้องๆได้แบบทำตามความฝันมากขึ้นก็เลยทำโครงการกับแฟนคลับค่ะ
อ่า อืม อ่า เออ อืม
อืมอันนี้เป็นโครงการที่ทำเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับอิง
เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีคอนเสิร์ตตอนตอนแบบตอนวันสุดท้ายก็คือวันที่ยี่สิบสามวันเกิดอิงเลยใช่
เอออ่ะก่อนจะไปคอนเสิร์ตคุณปีนี้มีอะไรของขวัญพิเศษอะไรให้ตัวเองบ้างครับคุณ
อิงเหรอคะ
ใช่
ปีนี้เหรอรู้สึกว่าแบบเป็นปีที่อาจจะต้องมาดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคิดว่า
เออ
ของขวัญพิเศษไม่ได้ซื้ออะไรให้ตัวเองเลยในปีในปีนี้นะคะแต่ว่าอาจจะเป็นในเรื่องของแบบเป้าหมายชีวิตแล้วก็เรื่องของสุขภาพมากขึ้นมากกว่า
อืมอืม
อืมเนี่ย
ทำไมครับ เรารู้สึกว่ามันเราแบบ
ร่างกายมันไม่เออ
อ่อนแอขึ้นเหรอคะหรือไง
คือปีที่ผ่านมาอะไรเงี้ยเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบว่าถ้าจะออกกำลังกายก็ขี้เกียจอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าจะแบบทำอะไรก็อ่ะขี้เกียจอะไรเงี้ยเออเหนื่อยแล้วไม่ทำดีกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าปีนี้ก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้แล้วเราต้องลุกขึ้นมาแบบดูแลตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าก็รู้สึกว่า
<laughs>
วัยเหมือนเวลามันก็ผ่านไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราก็ต้องเหมือน maintain ความแบบว่าเออ ความสดใสความแบบ firm ของเราให้ไว้อะไรเงี้ยเราจะได้ทำงานแบบสนุกสนานค่ะ
อืม
แผนการทำงานปีนี้วางไว้ยังไงบ้างคะ
แผนการทำงานปีนี้เหรอคะจริงๆตั้งใจจะทำอัลบั้มในปีนี้ค่ะก็ก็ตอนนี้เตรียมตัวแบบทำอัลบั้มเยอะมากๆก็เหมือนแบบเริ่มเริ่มทำแล้วค่ะแล้วก็จะมีเพลงใหม่เร็วๆนี้ค่ะก็รอติดตามได้ค่ะ
จะมีเพลงเต้นไหมคะ
เพราะว่าช่อง
ว้าย
เหมือนเมื่อกี้ได้แบบรื้อฟื้นความเป็น girl group เป็นยังไงบ้างพี่
จะบอกว่าแบบตั้งแต่มาทำงานกับโฟอีฟอะเรารู้สึกแบบย้อนวัยไปในวัยเกิร์ลกรุ๊ปมากๆอิงเคยอยู่กับมิกาเซ่อะไรเงี้ยแล้วก็แบบเหมือนได้ซ้อมเต้นกับเพื่อนๆสาวๆอะไรเงี้ยอุ้ยกล้าพูดว่าเพื่อน
<laughs>
เด็กๆอ่ะน่ารักมากแล้วก็แบบน้องๆคือแบบว่าช่วยแบบหลายๆอย่างอะไรเงี้ยแบบว่าเออแบบที่อิง pattern นี้บางทีแบบว่าเราจำไม่ได้น้องก็แบบน้องก็ช่วยอย่างเมื่อกี้ที่ที่โชว์อ่ะคือกว่าอิงจะตั้งสติได้อ่ะคือผ่านไปครึ่งเพลงแล้วอ่ะเกือบหลับแต่กลับมาได้
อืม เดี๋ยวเรากลับมาได้เครียดนะ
เกือบหลับแล้วรู้สึกแบบทื่อไทยไปดูคลิปแล้วน่าจะน่าเกรงมากเพราะว่าเกรงมากเหมือนแบบเฮ้ยเราทำถูกไหมอะไรเงี้ยแต่ว่าอ่ะหลังๆเริ่มแบบอ่ะยิ้มแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เออเริ่มชินยังคะพอร่วมงานกับน้องโฟอีฟบ่อยๆ
เริ่มชินนะคือจริงๆอ่ะเป็นงานแรกๆที่ร่วมงานกันคือก่อนหน้านี้ไปจอยกับคอนเสิร์ตน้องมาอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าน้องๆน่ารักมากเหมือนแบบเป็น
อืม อืม
energy แบบที่แบบมารวมกันเจ็ดคนแล้วเขาเจียวจ้าวเขาคุยกันตลอดเวลาเขาแบบมีความสุขอะไรเงี้ยเราก็เหมือนแบบว่าเออได้ได้ร่วมทำงานกับแบบสาวๆเยอะๆเลยคือก็เคยทำงานกับโฟร์ควีนใช่ไหมอุ้ยโฟร์ควีนโฟร์อีฟก็คือโฟร์ควีนจะเป็นวัยใกล้ๆกันแต่เนี้ยคือเหมือนเป็นวัยเด็กๆเราก็เหมือนจะต้องแบบว่าอ๋อเด็กๆเขาคุยอะไรกันแล้วก็แบบอ๋ออัปเดตอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืมไปจอยแบบคอนเสิร์ตโฟร์อีฟครั้งนี้มันเห็นถึงความยิ่งใหญ่แล้วเป็นยังไงบ้างในฐานะรุ่นพี่แบบเราครับคุณอิง
คือยิ่งใหญ่มากคือตอนที่เห็นคอนเสิร์ตน้องๆอ่ะก็รู้สึกว่าแบบหูแบบดีใจกับน้องมากนะเพราะรู้สึกว่าแบบเราเองอ่ะเห็นน้องมาตั้งแต่วันที่น้องเขาเริ่มเดบิวต์ใช่ไหมคะแล้วก็เราเองก็อ่ะเคยจัดคอนเสิร์ตที่ Impact แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นวันที่เป็นวันของเขาอ่ะคือเราเองอ่ะก็แบบดีใจกับน้องทุกคนให้กำลังใจเขาตลอดแบบว่ารู้ว่ามันเครียดรู้ว่ามันเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่แบบน้องๆอ่ะสู้ตายมากแบบ run through กันถึงตีสี่อะไรอย่างเงี้ยก็คือเรารู้สึกว่าแบบน้องแบบใจมากๆเราก็แบบให้กำลังใจเราก็ทำใน part ของเราให้เต็มที่อะไรเงี้ยค่ะก็
อืม
เชื่อว่าแบบหลายๆคนน่าจะสนุกในวันนั้น
หลังเวทีส่งกำลังใจให้น้องไงบ้างคะอิงค่ะ
ก็แบบหุยหลังเวทีเขาส่งกันแบบเองเจียวจ้าวมาก
เออ เขาไม่ออมอยู่แล้วเนาะ
เขาไม่อ่อมเลยเราเรารู้สึกว่านี่แหละ energy ของเด็กยี่สิบอะไรอย่างเงี้ยเออแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบเอ้ยแบบน้องแบบส่งกำลังใจกันเองหรือว่าส่งให้เราตลอดอะไรเงี้ยค่ะก็รู้สึกแบบดีค่ะ
Energy เขาเยอะกว่าเรา
มองกระแสความปังของ girl group ในยุคนี้ยังไงบ้างคะจากเมื่อก่อน
โอ้อิงว่ามันแบบเออเกิร์ลกรุ๊ปในยุคเนี้ยมันเปิดรับแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอะเปิดรับความแตกต่างเปิดรับอะไรใหม่ๆเยอะมากๆอะไรเงี้ยคือในในยุคเราอะถามว่านะตอนนั้นเราก็เด็กมากๆอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเรื่องของเอ่ออะไรหลายๆอย่างมันอาจจะแบบว่าเออไม่แน่ใจอะคือมันอาจจะเรื่องของเพลงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออาจมันอาจจะไม่ใช่แบบเพลงแบบนี้เท่านั้นถึงจะต้องดังอะไรเงี้ยมันมีหลายๆแบบที่สังคมหรือว่าผู้ฟังอ่ะเปิดรับมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสนุกสนานกับการเป็นเกิร์ลกรุ๊ปมากขึ้นอะไรเงี้ยรู้สึกพอเห็นน้องๆอ่ะเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาทำอะไรแปลกใหม่ตลอดเวลาทำให้เกิดคนฟังอ่ะเขารู้สึกแบบว่าตื่นเต้นตลอดทุกๆซิงเกิลที่เขาทำเลยอ่ะ
อ่ะคุณคอนเสิร์ตค่ะที่บอกว่ามันจะมีกลางปีใช่ไหมครับช่วงไหน
อิงใช่ไหมคะจะมีคอนเสิร์ตช่วงช่วงกลางปี
อ่า
อ่า
ค่ะปีนี้เนี่ยแบบตั้งใจทำคอนเสิร์ตที่แบบว่าเคยเคยไปคอนเสิร์ตแบบใหญ่ๆมาแล้วหรืออะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำคอนเสิร์ตที่ connect กับคนมากๆแล้วก็
อ่า
อาจจะแบบมีหลายๆรอบก็ได้อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็รวมแบบว่าเพลงของเราหรืออะไรเงี้ยสื่อสารกับคนให้มันแบบว่าง่ายๆสบายๆบ้างอะไรเงี้ยค่ะ
อืมจะเห็นอิ้งค์วรันธรเวอร์ชันใหม่ในคอนเสิร์ตในครั้งนี้ไหมครับ
คอนเสิร์ตในครั้งนี้เหรออิงคิดว่าน่าจะเห็นนะก็น่าจะเป็นอะไรที่คือเราอาจจะแบบ อ่ะเคยจัด Impact มาแล้ว มีขึ้นกระเช้าลอยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
อิงรู้สึกว่าอันนั้นอ่ะคือเราทำภาพใหญ่ไปแล้ว เราอยากทำภาพที่แบบว่าเพียวๆนั่งคุยกันหรือแบบอะไรที่แบบว่าสื่อสารมากๆอะไรเงี้ยค่ะ ก็อาจจะได้เห็นอิงในมุมที่แบบเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ่ากี่ชั่วโมงครับคุณ
สิบหรอ <laughs> คนดูก็คือหยิบหมอนมาได้เลยค่ะ
โอ้เลย เล ย
เราจะหลับไปด้วยกัน
เออ อ่าเดี๋ยวติดตามข่าวสารเนาะคุณเนาะ
<laughs> ใช่ติดตามข่าวสารได้นะคะ ตอนนี้ก็กำลังประชุมกันอยู่ค่ะ
อ่ะคุณอีกวันหนึ่งที่คนหลายคนแบบว่าจับตามองคุณอิง
จ้า
วาเลนไทน์ที่ผ่านมาคุณเป็น
วาเลนไทน์
ค่ะ
ยังไงบ้างครับคุณ
ก็ เรียบง่ายนะไม่มีอะไรค่ะ
อืม
ก็รู้สึกว่าแบบวาเลนไทน์ที่ผ่านมาเราก็เราก็ทำงานแหละ แล้วก็จริง ๆ ก็หลาย ๆ คนอ่ะทักมาแบบว่า ไม่ลงรูปคู่หรอหรืออะไรอย่างงี้เราก็เหมือนแบบว่าเรารู้สึกว่า
เออ
เออก็มันมันก็คือวันวันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรที่พิเศษมากมายค่ะ ก็เหมือนเหมือนทุก ๆ วัน
อืมวีวีเดย์ปีนี้มันยังไงอ่ะมันแบบกดดันไหมเพราะทุกคนคาดหวังกับคุณมาก
กดดันไหมหรอ คือก็ก็มีทั้งคาดหวังแล้วก็ไม่อยากเห็น
เออ
<laughs> มีคนที่แบบ ดี เอ็ม แบบไม่ต้องลงนะไม่อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยก็มีค่ะ แล้วเราก็รู้สึกว่าแบบ เออเราก็เขาเรียกว่าอะไรมัน มันก็เป็นวันวันหนึ่งอ่ะ แล้วก็เราเองเห็นแบบว่าหลาย ๆ คนลงรูปอะไรเงี้ยเราก็แบบอุ้ยตื่นเต้นเขินกับเขาอะไรเงี้ยแต่ว่าในมุมของเราเรารู้สึกว่าแบบว่าเราอยากเราอยากแบบ เขาเรียกว่าอะไรทำให้มันเรียบง่ายอ่ะก็คือแบบไม่ได้ลงอาจจะไม่ได้ลงอะไรให้ใครเห็น
อืม แต่มีของขวัญให้กันปกติเนาะ
เออก็ก็ไปกินข้าวธรรมดาค่ะ ไม่ได้แบบมีอะไรที่พิเศษอะไรมากมาย
เออ
happy
happy ค่ะ
โอเคค่ะข
เอ
<laughs>
อบ
อ
เอาอยากถามแค่นี้ใช่ไหม
โอเค แค่นี้เลยเรียบร้อยค่ะ